เรามาทายน้ำหนักกันนะครับว่าหมูตัวนี้จะน้ำหนักเท่าไหร่ ให้2ตัวเลย เรามาทายน้ำหนักกันนะครับว่าหมู2 ตัวนี้
นี่สัตว์สักกว่า
จะหนักเท่าไหร่
ตัวนี้ 120ตัวนี้100เอาสัก115ก็ได้ นี่15อันนี้20ผมว่าหมอไทยถูกตัว
ร้อย
ให้มันดังตึกก่อน
เดี๋ยวนะ โอเคเรามาทายกันหมูตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ครับ ให้ทายครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่ถ้าถูกได้100 140 139
หมอ120
อันนี้120อ๋อ120ผม128
โอเค
อ้าวมีคนทายถูก
ดูซิเท่าไหร่
ผม128
โอเค
อ้าวมีคนทายถูกครับ
ดูซิเท่าไหร่ ว้าว145โอ้เป๊ะเลยอ่ะอันนี้คือจะรอขายแล้วหรือว่ายังไงนะครับ
ครับใกล้ขายแล้วครับ เนี่ย145
ขายหมู145 กิโล
เดี๋ยวไปนั่นนะเอาตัวนู้น115มา อายุยังไม่ถึงดีครับ
อ้าวเหรอ
แต่มันถึงแล้วมันต้องขายแล้วครับ อันนี้ 85 วัน
อ๋อ 85 วัน
85 วัน ขุนนะฮะขุน85 วัน
อ๋อขุน 85 วัน ปกติขุนกี่วันนะครับ
อ๋อโดยทั่วไปผมก็จะอยู่เงี้ยฮะไม่เกินก็คือ90 วัน
85 วัน 90 วันแต่ทั่วไปเมื่อก่อนทั่วไปเขาขุนกัน100 วัน
อ๋อถ้าปกติ110 120 วัน
โอ้โห
ครับ
โอเคเรามาทายน้ำหนักกันต่อว่าหมูตัวนี้น้ำหนัก ทายกันครับว่ากี่กิโล
โอ้ยตัวเมื่อกี้
ปีเท่าไหร่ บอกแล้วหมอทายถูกตัวหนึ่ง
เท่าไหร่
23
22นะ เท่าไหร่เท่าไหร่
เอ้ย27
23
โอเค
25โอ้วันนี้ไม่มีใครได้เงินหมอเลย
โอ้ 125 125 กิโล
ครับ เป็นไงหมอดูตัวเล็กใช่ไหมเท่ากันใช่ไหม
หมอบอกว่าตรงมันดูไม่ได้ครับตรงมันดูเหมือน110 โล
คนอื่นก็จะว่าผม กักหมูนะไม่ใช่นะ คอกมีจำกัด คุณต้องการขายหมูใหญ่คุณอย่าไปคาดหวังว่าคุณจะต้องมีตัวช่วย ใช้สารอะไรเงี้ยซึ่งที่อะไรที่มันผิดกฎหมายเนี่ยคุณอย่าไปมีความคิดแบบนั้น คุณคิดแต่ว่า คุณทำอะไรก็ได้ที่มันถูกต้องแล้วมันตอบโจทย์ลูกค้าเราได้ แล้วลูกค้าเนี่ย มีความพึงพอใจนะ
ครับ
ต้องบอกว่าพึงพอใจ พร้อม พร้อม ถ้าเมื่อไหร่คุณ พร้อมที่จะเรียกหรือจะขอเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะโอเคกับคุณเนี่ย
อือฮึ
คุณทำได้ไหมอ่ะ
อืม ครับ
อันนี้ผมพยายามอยู่
อืมครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าต้นทุนเราอ่ะ อาจจะสูงกว่า
ครับ
แต่ถามว่า สูงกว่านิดหน่อยแต่ถามว่าลูกค้าหนีไหม ไม่หนี ทิ้งไหมไม่ทิ้ง
อืม
ผมแค่เกริ่นว่าขอช่วยจับเพิ่มเที่ยวลูกค้าก็ไม่ปฏิเสธละ
อืมครับ
พร้อมที่จะเพิ่มให้แถมดีใจด้วยที่เราให้เที่ยวเขาเพิ่มไปอีก
อืม ที่บอกต้นทุนสูงกว่านี้หมายถึงตรงไหนครับ
ถ้าเรามาคิดเรื่องของค่า
ค่าอาหารนะครับ
ที่ผมบอกสูตรเนี่ย ถ้าเรามาคำนวณว่าต้นทุนอาหาร
อ๋อ
นะครับต้นทุนอาหาร ต้นทุนอาหารถ้าอาหารที่มีคุณภาพเอาเงี้ย โดยปกติโดยธรรมชาติโดยทั่วไปมันก็ต้องสูงกว่า
อือฮึ
อาหารที่ดีและมีประโยชน์ มันก็ต้องสูงกว่า
อืม
อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
ถูกไหมฮะแต่คราวนี้ เราผมถึงบอกว่าต้นทุนผมอาจจะสูงเพราะผมคัดเลือกวัตถุดิบที่ดี
ครับ
ฮะสูงกว่า แต่ นั่นคือเราคุยเรื่องต้นทุนแต่มันทำให้ผม ต้นทุนอาหารถ้าเรามาคิดต่อกิโลไง ถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นแพงกว่าสูงกว่า
อือฮึ
แต่เราเลี้ยงระยะสั้นกว่าโตดี
ครับ
มันก็กลับเท่ากับลดคอสไปในตัว
อืม
พูดง่ายๆว่าผมเลี้ยง 90 คุณเลี้ยง 110
ครับ
ผมเลี้ยงสั้นกว่าคุณ 20 วัน
อือฮึ
น้ำหนักผมอาจจะได้เท่าคุณ
ครับ
เท่ากันนะ แต่ผมเลี้ยงสั้นกว่า เท่ากับผมก็ลดต้นทุน
อืม อืม
แล้วที่สำคัญซากผมสวยกว่า ตอบโจทย์ลูกค้าได้
ครับ
มันก็ถือว่าผมก็มีชัยแล้ว มีแนวโน้มที่ว่าฐานตลาดผมเนี่ยลูกค้าไม่ทิ้งไม่หนีแน่นอนสมมติคุณขุนเนี่ยหมูขุนเนี่ยคุณเลี้ยงที่
อืม
90 วัน ปีหนึ่งเนี่ยคุณก็อาจจะได้ถึงเกือบ 4 รอบ
อืม
เกือบ 4 รอบ หรือ 4 รอบก็ได้อ้าว
ครับ
ถ้าคุณสั้นลงไปอีกหน่อย
ครับ
ในขณะเดียวกันที่คุณเลี้ยงหมูขุนที่ 110 120 วัน คุณก็อาจจะเหลือแค่ 3 รอบ
อืมครับ
เนี่ยผมคิดแค่นี้ว่าเลี้ยงสั้นลง แต่ผมได้ประโยชน์จากโรงเรือนจากอะไรอะไรได้จากแรงงานผมเนี่ยได้ตรงนั้นมา
ครับ
เท่ากับผมลดต้นทุน
อืม ครับ
นะครับ วันนี้เหมือนที่เราเข้าใจว่าเลี้ยงแม่หมูทำยังไงให้ได้ 2.42 ต่อรอบต่อปี
อืม
อืม
เหมือนสมัยก่อนที่แนวความคิด
ครับ
2.4 ต่อรอบต่อปี ใครเลี้ยงได้ 2 รอบนี้ก็ถือว่าแย่และขาดทุน
ครับ
อาจจะเหนื่อย
อ่า
ก็เหมือนกันเราก็เลี้ยงหมูขุนยังไงให้มันได้ 4 รอบต่อปี
อ่า
อืม
ครับ
ครับ
ก็คิดหลักการคล้ายๆกัน
ครับ
เพราะว่า
ฮะ
ส่วนใหญ่เราไม่ได้มองถึงรอบหมูขุนกัน
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่เราไปลองมองรอบแม่พันธุ์กัน
อ๋อ
เลี้ยง2.4ใครเพิ่มเป็น2.4กว่าได้ก็ไปมองรอบแต่ไม่ได้มองเลยว่าหมูขุนจะเลี้ยง6
อืมอ่า
เดือน <laughs> ก็ไม่ได้สนใจเลย
อ๋อ
เออ
บางฟาร์ม ครับ
ครับ
ตรงนั้น
ครับ เขาเรียกว่าเพิ่มศักยภาพภายใน
ครับ
เพิ่มประสิทธิภาพครับ เขาเรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดภายในฟาร์ม
อืมครับ